พี่บอกแล้ว ทุกคนดูมันทุ่ง โอ้ ทุกคนดู โอ้ กลับหลังทุกคน ทุกคนดู มันแทงกลับหลังเลย โอ้โห ขนาดว่าวใส่หางนะทุกคน แทงกลับหลังได้ บอกแล้วมันขึ้นดีจริงทุกคนดู โอ้
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ที่บังเอียดทำว่าวไม่ขึ้นนะครับ เอาทุกคนพร้อมบน ตุงลังกามันลุกลมเลยครับพี่น้อง สาเหตุที่เฉียวทุกคนรู้เปล่า เอาทีเลยทีเลย เอาบน โอ้โห มันเบาหัวบังเอียดดูแล้ว แหกที่หางแหกที่ปีก ว่ามันเฉียว เพราะว่าสาเหตุหลักๆหนึ่งเบาหัวสองหางมันเป็นหางเบาเกิน วันนี้บังเอียดจะมาใช้หางผ้าตามคำแนะนำของน้องๆนะครับผมบอกเลยว่ามันจะขึ้นแน่นอนนะครับบังเอียดจะให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้บังเอียดก็ได้ใส่ไม้ ถ่วงหัวให้มันแล้ว แล้วก็ใส่หางผ้าเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูนะครับ นี่ทุกคน ใส่ไม้ถ่วงหัวให้มันอันหนึ่ง นะครับ เพื่อไม่ให้มันเบาหัว แล้วก็ใส่หางผ้านะครับ ตามที่น้องๆบอกนะครับสองหางแต่บังเอียดไม่มัดข้างล่างนะมัดตรงนั้นนะเอาที่สะดวกก่อนเดี๋ยวค่อยมัดข้างล่างเดี๋ยวมาดูก่อนว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยนะครับผม แล้วตามมารับชมกันเลยครับวันนี้ลมแรงมากน่าจะขาดแน่นอน ขึ้นแล้วทุกคนดู ดูทุกคน ขึ้นดีมาก แทงเบอร์หัวเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห แทงกับลมเลยทุกคน ดูนะลมหมด ลมหมดทุกคน ลมหมด แป๊บนึง ขึ้นมาโอ้โห โอ้หางมันวิ่น เดี๋ยวพี่ไปเก็บก่อนพี่เก็บก่อน เรียบร้อยทุกคน ไม่เหลือขึ้นดีมาก ดู แทงดีเลยทุกคนดูโอ้โห ทุกคนแทงสุดหัวเลย โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะโบนให้น้องๆดูนะทุกคน ขึ้นดีมากทุกคนดู ดูนะ ดูนะทุกคนดู ดูให้โดนลมก่อนนะ ดูนะทุกคน โอ้โหไม่โดนลม โอ้โหขึ้นดีจริงทุกคนดู อย่างเท่เลย พี่บอกแล้ว ทุกคนดูมันทุ่งโอ้ทุกคนดูโอ้กลับหลังทุกคน ทุกคนดูมันแทงกลับหลังเลย โอ้โห ขนาดว่าวใส่หางนะทุกคน แทงกลับหลังได้ บอกแล้วมันขึ้นดีจริงทุกคนดู โอ้แทงเยอะมากเลย ขึ้นดีมาก แต่ลมมันไม่รู้อยู่ยังไงนะทุกคน ลมมันหมุนมั่วอยู่ โอเคเอาลงก่อนไหม เอาลงก่อน ลมมันมั่วอยู่ทุกคนดู ขออนุญาตเอาลงก่อนนะครับ ดูครับท่าลงสวยไหม เทงเลงเทงดึง เป็นยังไงล่ะน้องๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนึงทุกคนบอกเลยว่าร้อยมากเลยตัวนี้ใครได้ไปนี่บอกเลยว่าไม่เสียใจแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันต่ออยู่ เดี๋ยวนะครับคอยดู เนี่ยจะเอาขึ้นให้ดู ให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นฝันตาทุกคน บอกเลยว่ามันเท่จัด ทุกคนดู ดูเอาเอง ทุกคนดูเอาเอง ทุกคนดูเอาเองครับทุกคน ทุกคนดูเอาเอง คนดูเองนะ โอ้ ล้มหมด ทุกคนดูเอง ดูเองทุกคน ว่าพุ่งดีแค่ไหน โอ้โห ทุกคนดูมันแทง เลยหัวเลย สุดยอด บังเอียดชอบมากเลยตัวนี้ อื้อหือ ทุกคนดู ดู ดู โอ้โห หางก็สวยนะทุกคน นี่ไม่ขออนุญาตเอาลงนะ ให้ส่งให้ FC ดีกว่า บึ้ง โอเค เรียบร้อยทุกคน รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง หางผ้านะครับ ถ่วงหัวแล้วนะครับ มาดูกัน อื้อหือ เท่เลยตัวนี้ บอกเลยว่าทุ้งกลับหลังนะครับทุกคน อื้อหือ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สำหรับว่าวตัวนี้บอกเลยว่ามันสุดจัดเลยใช่ไหมครับทุกคน โอ้โห บังเอียดดีใจมาก ซึ่งบังเอียดทำเก่งอยู่แล้วครับ แต่ว่าเมื่อวานบังเอียดขี้เกียจทำให้ขึ้นนะครับ เพราะว่าบังเอียดจะได้ทำสองคลิปไงทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ แชร์ กดแชร์ ถ้าใครอย่าลืม Subscribe และพบบังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ